สวัสดีครับ Rock Kitchen ในสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่ร้านอาหารบ้านสวนองุ่นนะครับ ร้านอาหารบ้านสวนองุ่นบริหารงานโดยคุณกบประภัสรา เป็นร้านอาหารที่ออกแบบได้สวยทีเดียวครับมีห้องจัดเลี้ยงหลายๆห้องเพื่อต้อนรับทุกๆท่าน ดนตรีไพเราะ อาหารสดสะอาด ร้านอาหารบ้านสวนองุ่นตั้งอยู่ที่ถนนสวนผักตลิ่งชันนี่เองครับ โทรจองตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรายการครับ นั่นคือพี่บีทวงไอแซด
สองสี่เก้าเก้า ไอแซสครองเมือง แล้วเจอกัน
ก็ไปแหยมนั่งหนูเขา
อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่บีทกิติพัฒน์นะครับเพราะว่าตอนนี้น้องๆพนักงานแจ้งมาว่าพี่บีทบุกห้องครัวซะแล้ว
เรามาบุกกันเลยดีกว่าโอ้โหรอไม่ไหวหรอกเนี่ยอาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับเข้ามาเลยนะครับประชมอันนี้เจอเชฟชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเจมส์ครับเจมส์ครับ
อ่า เจมจิ น้องเจมจินะครับดูหน้าพี่หล่อไหม นี่ครับเมนู เขาทั้งหมดมีสามเมนูใช่ไหม
ครับผมเมนูครับ
สำหรับ สำหรับอาหารญี่ปุ่น
ครับผม
นะครับโอเคนะมันมีอะไรบ้าง
ก็จะมี spicy แซลมอนสลัดครับแล้วก็จะ เป็น
spicy salmon salad
แซลมอนย่างซีอิ๊วแล้วก็
แซลมอน
ข้าวหน้าปลาไหล
ย่างซีอิ๊ว ข้าวหน้าปลาไหลโอ้โหทั้งสามอันเนี่ยผมได้ไปลิ้มรสมาแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวมาดูว่า อร่อยกว่าหรือเหมือนกันหรือสู้ไม่ได้แต่ผมว่าที่เด็ดแน่ๆ
โอ้ทั้งสามเมนูพี่บีทชิมมาหมดแล้วครับจากประเทศญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่าเชฟของเราจะทำถูกใจพี่บีทหรือเปล่าครับ
แซลมอนสดนะครับตัวนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเพื่อที่ว่าจะใส่สลัดเทคนิคการหั่นมีดังนี้นะครับ ให้ ดึงมีดเข้าหาตัวนะครับ ใช้มีดปาดตั้งแต่ต้น ยันปลายครับเพื่อที่ว่าจะให้ปลาไม่แตกและมันชิ้นสวยงามครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำน้ำซอสสลัดสไปซี่นะครับเพื่อที่จะไปราดสลัดนะครับ อย่างที่สองครับก็คือซอสพริกครับ ก็จะมีพริกญี่ปุ่นนะครับสีแดง ใส่พอให้มีรสชาติสีสวยงาม น้ำเชื่อมนี้ทำจากน้ำตาลทรายแดงครับกับน้ำตาลปี๊บครับ ทีนี้แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
นำน้ำสลัดสูตรพิเศษราดลงบนจานแซลมอนที่เตรียมไว้เท่านี้ก็เรียบร้อย
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ spicy แซลมอนสลัดครับเมนูเพื่อสุขภาพครับ
โอ้โห ตายแล้วเนี่ยหาอยู่ตั้งนานไม่รู้ว่าหายไปไหนก็เลยบุกเข้าไปในครัวโอ้ไปดูเขาทำอาหารตั้งหลายอย่างนะหลายแบบเลยทั้งอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยโอ้ย สุดยอดมากเลยเพราะว่า material ที่เขาใช้เนี่ยอย่างดี
เอ้างานนี้มีฮาแน่ครับพี่ออและพี่เปียกแห่งร็อกเคสตราเรียนเชิญพี่บีทมาเพื่อร่วมรับประทานอาหารและพูดคุยกันแต่พี่บีทดันบุกหลังครัวไปซะแวว <laughs> เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับพี่บีทกันเลย
เดี๋ยวพี่
นะครับครับ
พวกผมมานั่งรอพี่อยู่นะ
อ๋อโธ่เราก็ไม่รู้หาอยู่เออ
รออยู่ต้องนานแล้ว พี่ไป ตลบหลังเข้าครัวไปแล้ว
ลุยเข้าไปเลย
ก็รู้หมดนะที่จะทำอะไรให้ทาน
อ่า
เขาจะเซอร์ไพรส์
โอ้เหรอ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 
เขาจะแบบพี่มาแล้วแบบค่อยๆเอาอาหารมา
อ๋อโธ่
เซอร์ไพรส์ อันนี้ไปรู้หมดละ
เออโอ้ทุกคน
ตัวนี้เป็นสลัด spicy แซลมอน
โอ้นี่
โอ
ค่ะ
ไงอะไรอะไรชื่อชื่อชื่ออะไรนะ
้
spicy แซลมอนสลัดค่ะ
Spicy Salmon Salad นะครับนี่ท่านผู้ชม look good look good ดีมากเลยครับหิวเลยอุ้ยยิ่งไปกว่านั้นนะผักที่นี่นะอะไรปลูกเองเหรอ
เออ ไฮโดรโปนิก
โอ้โห
ปลูกเองด้วย
ยิ่งดีใหญ่เลย
เอ้ยไม่รู้อ่ะ
ยิ่งดีเลยเออเออ
เราเชิญแขกมาแขกรู้หมดเลย
ไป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 สืบสอบมาแล้วไปสืบสอบมาแล้วเอาเท่าหน่อยเอาเท่าหน่อยเฮ้ยผมผมเป็นแขกนะผมเป็นแขก
เอาซะหน่อย เอา
เออผมจำได้ไหมสมัยสมัยก่อนเนี่ยที่เรา
ครับ
เป็นนักดนตรีอาชีพกันเนี่ย
ค่ะ ครับ
ไอ้พวกอาหารการกินเนี่ย
ค่ะ
เราเราเราไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยใช่ไหมเรากินอะไรก็ได้อะไร
เออใช่ใช่ใช่
อยากจะกินแล้ว
ก็ได้ต่างๆเออเออความง่าย
ความง่ายอะพี่ อืม
ทำให้ทำให้ไม่ดีนะสุขภาพเราอะไรไม่ดีแล้วเราเล่นดนตรีเนี่ยเรา
ใช่
อืม
ต้องเล่นตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่เลิกเขาก็เช้าเลย
ใช่ไหม เลิกเราก็เช้าเออเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วนะคะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหนี่มาเลยครับอ่า
ตัวนี้เป็นปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
นี่นี่อะไรนี่อะไร อะไรครับ
ปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว
ปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะ
แซลมอนย่างซีอิ๊วโอ้โหอันอันนี้ก็ต้องสุดยอดนะครับอันนี้คือ
ครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เราเริ่มจากญี่ปุ่นก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
โอ้คืองี้เพิ่งไปญี่ปุ่นมานะ
ครับ
เราทดลองกินมัน
อ้าว <laughs> เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน
จะบอกให้
อ่าลองลองความสดของของแซลมอนที่นี่ก่อนว่านี่เป็น
ที่นี่ อร่อยกว่าที่ญี่ปุ่นอีก
ครับ
ดีมาก
แล้วมีไข่กุ้งด้วยนะพี่นะ
นะครับ เนอะ
อือหือ
อืมเดี๋ยวเราแอบไข่กุ้งหน่อย
อืม
นะครับดีจริงๆอืม
แล้วนะคะ
อ้าว
น้ำสลัดกำลังสวยแล้วพี่อืม
แล้วนี่อะไร
ตัวนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหลค่ะ
อะไรครับ
อ
ข้าว
ข้าวหน้าปลาไหืลค่ะ
ม
โอ้โหนี่จุกกันไปเลย
ปลาไหลนี่เหมาะกับพี่มากเลยนะ
เราลื่นไหลลื่นไหลอยู่แล้วลื่นไหลอยู่แล้ว
นะฮะ
เออเออ
อ่ามาแบบ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเออเออขอบคุณมาก
โอ้โหขอบคุณมากครับปลาไหลนี่ต้องเป็นสั่งมาจากเมืองนอกเลยนะเพราะปลาไหลเมืองไทยมันคนละแบบกันนะพี่นะอืม
นะครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอ่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
เอางั้นเลยฮะ
จำได้ว่าเราเริ่มเริ่มเล่นดนตรีกันมาเนี่ย
อือฮึ
อาหารการกินพวกนี้เนี่ย
อือฮึ
เราไม่เคยได้แตะเลยนะ นะเรากินแต่พวกอะไรข้าวแกงพวก
ญี่ปุ่นไหม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าพวกอะไรต่างๆนานะ
ไข่พะโล้ประจำ
เออเออนะซึ่งพอได้มาทานอะไรพวกแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันสุดยอดจริงๆนะเปี๊ยกจำได้ไหมสมัย
อืม ได้
เอ่อเริ่มเล่นดนตรีใหม่เนี่ย เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงแสวงหา
ใช่
นะถือว่าพวกเราเนี่ยเป็นรุ่นที่สอง รองจากรุ่นพี่ๆเขาที่เขาเป็นชาโด
อ่าอ่า
ปัจจุบันนี้
ใช่
เขาเรียกว่า ชาราโด นะครับชาโดกลายเป็นชาราโดไปแล้วเนี่ยก็มีหลายคนพี่ๆก็ยังเจออยู่นะ
ใช่ใช่
ครับ
เรานี่คือรุ่นที่สอง
ครับ
ที่เรามาเล่นดนตรีกัน
แต่เทปนี้เราจะไม่ให้เขาดู
อุ้ย
เพราะว่ามันมีคำว่าฉลาดด้วย
เขาดูได้ไม่เป็นไรเขายอมรับเขายอมรับ
โอเค โอเคโอเค
เขาดูได้
เขายอมรับ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราก็ชราเริ่ม
อ่า
เราเริ่มเริ่มเข้าชาราโดกัน
มันของเราเป็นชลาด้วย
ซึ่ง สมัยนั้นก็ เริ่มดนตรีอาชีพกัน
พี่ตอนนั้นนะพี่เล่นอาชีพพี่เริ่มพี่เริ่มเข้ามายังไงอะในวง
คือจริงๆแล้ว เราเล่นปาร์ตี้กัน เล่นเล่นดนตรีปาร์ตี้กัน
เป็นเหมือนกับนักเรียน
นักเรียนนักเรียน
นักเรียนเรียนหนังสือแล้วก็เล่นปาร์ตี้
เออเรียนหนังสือแล้วก็
เหมือนกันนะ
แล้วก็ตั้งวงตั้งวงขึ้นมาเล่นปาร์ตี้
ครับ ฮะ
แล้วก็มีงานที่ไหนแล้วก็ไปเล่นอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
แล้วก็ ช่วงปิดเทอมเราก็ไปหัวหินไปเล่นโรงแรมรถไฟ
ครับ อ่า
ตอนนี้เป็นอะไรเซ็นทรัล
ใช่อ่าตอนนี้
เออ
นะ
ใหญ่โตอ่าฮะ
ไปเล่นหัวหินไปโน่นไปนี้ซึ่ง ก็เล่นกันงูงูปลาปลา
ครับ
นะ play by ear ก็คือใช้แกะเอาใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ย แต่ก็มันก็สนุกเพราะว่า สมัยนั้นเนี่ยคนเล่นดนตรีน้อย
ครับ
เขาเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่น
อ่าฮะอืม
ใช่ไหมแต่ว่าที่มันสนุกก็คือว่า มันทุกคนเนี่ยมันได้ get together กันคือหมายถึงว่ามาร่วม
อืม
ร่วมเล่นกันร่วมสนุกกันอะไรต่างๆนาซึ่งซึ่งมันก็ เป็นเป็นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ดีเป็นทีมเวิร์ก
ครับ
เนี่ย มันเล่นอาชีพเนี่ย
อืม
ซึ่ง ตอนที่เล่นเล่นตอนที่เป็นนักเรียนนี่นะก็ก็ไปไปแจมกับเขาบ้างทีละนิดทีละหน่อยเช่นคนนั้นไม่ว่างคนนี้ไม่ว่างเงี้ยก็ก็ก็ไปไปแหยมกับเขา
ฮะ อืม อ่าอ่า
แจมนี่คือแหยม
อ่าเธอแหยม
อ่าแหยมไปแหยมเขาบ้าง The Wash ก็ไปแหยมบ้างหนูเขาเขาออกไปร้องเพลง
เขา อ๋อก็ขึ้นไปตีแทนนะนะ
อ่าเราก็ตีแทน
อ่าฮะ
หรือหรือหรือแบล็กบอยก่อนมาเป็นอิมเนี่ยแปลงไปบวชแล้วก็ไปแหยม
ครับ อ่า เอาไปแทนค่ะอ่า
หรือไปแทนหรืออะไรครับตอนนี้
พอเขาบวชเสร็จกลับมาแล้วก็กลับไปวงเก่าเราเออ
อ่าแล้วก็เลิกแล้วก็กลับไปเรียนหนังสืออะไรมองนี้นะครับ
เออก็มันนะพี่
เออ
จริงๆชีวิตมันก็คล้ายๆกันนะเพราะว่ามันเริ่มจากเป็นเด็กออกมาแล้ว
เหมือนกันแหละ
ใช่ใช่
ก็ เล่นแบบเป็น amateur นะเล่นแล้วแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็นอาชีพแต่อาชีพที่ที่พี่เล่นแล้วมันมีประสบความมีชื่อเสียงมากเลยใครรู้จักพี่
ครับครับ เออ โอ้ย
บีทก็ต้องเป็นบีทเดอะฟ็อก
นี่ไง The Fox เออ
ก่อนหน้านั้นมีไหมหรือว่ามาที่บัตเดอะฟ็อกเลยครับ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีคือ มีชื่อเสียงสมัยไอ้ที่ที่พวกปาร์ตี้เนี่ยมันยังไม่มีชื่อเสียงอะไร
ครับ อ่ามันก็คือวัยเล่นนะเด็กๆไว้เล่นตั้งวงเพื่อจีบสาว
ก็ก็เป็นกลุ่มกลุ่ม อ่าใช่แต่ The Fox เนี่ยเป็นอาชีพจริงๆเนื่องจากว่าเราเรียนจบ
อ่า ครับ
พอเรียนจบปั๊บเนี่ยเราก็กะว่า เอ่อก่อนจะเดินทางไปศึกษาต่อต่างต่างประเทศเนี่ย
อืม
ก็ขอเอาสักทีให้มันสุดๆนะอย่างน้อยสักสองปีสามปีอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
ก็หาวงเล่นจนกระทั่งมาเจอ The Fox เจอ The Fox เราก็โอ้โหเอาเลยวงนี้เอาเลยซึ่งเป็นวงที่สนุกมากและเพื่อนฝูงรักกันมากนะครับซึ่งเราอยู่กรุงเทพนะครับวงที่เล่นดีกับเราหรือเล่นสไตล์เราเล่นเก่งกับเราเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดหมดเพราะนั้นเราได้เปรียบ
อ๋อ พวกนครบาล
นะ
อ่า
เราได้เปรียบหมดนะไม่ว่าจะเป็น
อืม
วี ไอ พี Kaleidoscope หรือหลายๆวงนี่อยู่ต่างจังหวัดหมด
อยู่ต่างจังหวัด
นะ The Fox นี่
สมัยนั้นเขาทำไมเขาเล่นต่างจังหวัดอะพี่
ก็เขาเล่นแคมป์
เล่นแคมป์กันใช่ไหม
อ่าคือสมัยนั้นยังมีสงครามเวียดนาม
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมก็มีทหารทหารการเนี่ยมามามาตั้ง
ครับ
ใช่ใช่
เบส
อืม
มามี Air Force มีอะไรต่างๆนะ
อ่า ครับ
ซึ่งอยู่ในในเมืองไทย
สัตหีบโคราชตาคลี
มีโคละอ่า
อ่ากิโลสิบอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
ในขณะเดียวกัน
สัตหีบอ่า
เราอยู่กรุงเทพเพราะนั้นเราอยู่กรุงเทพเราก็ได้เปรียบ
อืม ตอนนั้นมีใครเล่นกับพี่บ้าง
เนี่ย ก็มีชออ้น
ชออ้นนะบางช้างโหนี่สุดยอดกีตาร์อ่า
โอ้โหนี่แน่นอนเลยนะ ชออ้นมีสุทธิเมธเหล็กกล้าตุ้มนักร้อง
อ่านั่นก็โอ้ครับครับ
เสียชีวิตไปแล้วอันนี้ร้องสูงมาก
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็มีไอ้จูดนะจูดก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับมีปุ๊ปีศาจสวรรค์
พี่ปุ๊เล่นคีย์บอร์ด
มี อ่าแล้วก็มีเปิ้ลเบสก็เสียชีวิตไปแล้ว
สามเนี่ย
อ่าซึ่งเสียชีวิตหมดแล้ว แต่ที่เหลือชออ้นกับเราไก่ปุ๊
แบบพี่พี่ทำเหมือนกับพี่จริงใจ อันนี้เท่ากับเหลือ
เหลือสามคน
สามคน
ชออ้นเราแล้วก็ ปุ๊สามคนปุ๊ตอนนี้อยู่ที่อังกฤษ
ครับ อ่า
นะเพราะนั้นเนี่ย ก็เล่นเล่น มาเล่นระเบิด
พี่เล่นแนวไหน
heavy เลย heavy heavy
เฮฟวี่เลย วง
คือ Deep Purple Uriah Heep
โอ้โหโห
อะไรพวกนี้นะนี่นี่คือ main แล้วก็มี Blood Rock มี Grand Funk มีอะไรนี่มาแซม
อ่าฮะ อ่า โอ้โห
อะไรต่างๆนะซึ่ง
ล็อกหนักนะเนี่ยเล่น
นะเล่นหนักมาก
ล็อกหนัก
แล้ว ในในเล่นบาร์แต่ละแต่ละที่เนี่ยมันต้องคู่กับวงเครื่องเป่า ใช่ไหมเครื่องเป่า
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่สมัยนั้นเครื่องเป่าก็ฮิตอยู่เหมือนกันแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่เครื่องเป่าก็จะมีเอ่อเนี่ย พี เอ็ม ไฟว์
ครับ
เอ่อ Exotic Royal Sprite Impossible อะไรพวกนี้เป็นเครื่องเป่าซึ่งในรายการเรา
อ่าฮะอ่าฮะ ครับครับเออ
Heavy เนี่ยเราเราก็ไปเล่นคู่เขาคือเครื่องเป่าเสร็จก็ต้อง Heavy สี่แห่งห้าแห่งนะต่อคืนนะ
วันหนึ่งเนี่ยคืนหนึ่งเนี่ย
วันนึงเนี่ยต่อคืนเนี่ยแล้วไม่มีวันหยุดเลย เจ็ดวันรวด
อ้าว
ไม่มีวันหยุด
ห้าแห่ง
อืม
เริ่มต้นเครื่องอย่างกี่โมงพี่
อืมหนึ่งทุ่ม
ทุ่มหนึ่งนี่เล่นดนตรี
ทุ่ม
โอ้โหหดหืดหืดหืด
หนึ่งทุ่มนี่ฝรั่งมาแล้ว
อ๋อสมัยนั้น
อืม
เริ่มที่ไหนอะพี่ถึงฝรั่งเยอะ
เล็บโซดี้ก่อน
รับสวัสดีไปเปลี่ยนใหม่ป่ะ
อ่า ใช่
อ๋อ
เล็บโซดี้เนี่ยคู่กับคู่กับ พี เอ็ม ไฟว์
ครับ
เราก็ขึ้นเลย
ดอนสอนระเบียบอืม
ใช่ เราเป็นวงแรก จำได้เลยว่าเพลงแรกเนี่ยเราก็จะเล่นเพลงเพลงโชว์
ครับ
ซ้อมไง พวก สาวๆเนี่ยเขาก็จะไปชอบเพราะเขาไม่ได้เต้น
อ่า
เราก็จะเล่นพวกมีเพลงมีมีเร็วอ่ะมีเร็วมีช้ามีหยุดมีอะไรเขาก็ไม่ชอบเขาก็เดินมาถึงเอ็งเก่งแล้วเอ็งเก่งแล้ว
อ๋อเหมือนเพลงเพลงหักหลังหักหลังอ่ามีหยุด
แต่ตับนะ นะ ตามใจที่ขึ้นซันทาน่าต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 า
แบ็คเมจิกมูแมน
ออกมาเต้นกันเต็มเลยแล้วก็ต่อซันทาน่าสี่ห้าเพลง
ชาชาชา ครับ
แล้วก็ต่อเพลงเร็วไอ้เพลงโจ๊ะนี่นะสี่ห้าเพลงเขาก็ตบมือให้อะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะ อ่าแต่พอเล่นพวกยูไรฮีปงง
เนี่ยจะ งงไม่ได้
มันเพลงหักหลัง
ใช่
ลองร้องไปสนุกสนุกปุ๊บหยุด
ไม่ยอมนะก็มีหยุดมีมีเบรกมีช้ามีตรงนี้แล้วพอเสร็จจากเริ่มสตี้ก็ไปต่อที่ดิงดอง
<laughs> อ่าใช่มันเบรกเยอะเออใช่ ครับ
ดิงดองคู่เอ็กโซติก
โอ้ดิงดองแต่ก่อนดังมากเลยนะ
อ่าดิงดองดังโอ้โหไปไปรุ่นย่านเดียวกัน
ก็ยังอยู่ในย่านเดียวกัน อ่า
เยื้องๆกันเดินข้ามมาได้เลย
อ่าเดี๋ยวครับ
ดิงดองเสร็จไปต่อคลับอินเตอร์ก็เยื้องไปอีกนะเยื้องไปอีกคลับอินเตอร์คู่กับโรเจอร์สไปร์
ครับ อ่าฮะ คาร์ปินเตอร์นั้นเป็นโรงแรมหรือเปล่าพี่เป็นชื่อคาร์ปินเตอร์
โนโนโนเป็น อ่าที่คลับอินเตอร์เป็นบาร์เหมือนกัน
อ่าอ่า
ที่คลับอินเตอร์พอเสร็จจากคลับอินเตอร์คู่กับโรเจอร์สไปร์แล้วก็ไป Impossible Cafe คู่กับอิม
เพลินจิตอันนี้อ่า
อ่าคู่คู่กับ Impossible แล้วเราก็จบแค่นั้นแต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องมาเล่นโรงหนังไงนะเออหลังตีห้า
เอาสมัยก่อนมันมีมันมีเพลงหนังตอนเช้าใช่ไหม
ตีห้าไง
ฉายฉายหนังเราดนตรีเล่นก่อน
โอ้โหตีห้าตีได้ก่อนแล้วก็ต้องไปตั้งแต่ตีสามเพราะฉะนั้น
อ่ะแล้วจะได้นอนเหรอ
ฮะ
แล้วได้นอนเหรอ
ก็ไม่ได้นอนไงก็ต่อยาวไปเลยต่อยาวไปถึงเราเล่นตีห้าเสร็จก็ฉายหนังฉายหนังแล้วก็หลับ เพราะฉะนั้นจบเออเลิกเก็บเครื่องเก็บไปต่อสเก็ต
เฮ้ย
ต่อเล่นเล่นโคลิเซียมสเก็ตอีกโคลิเซียมสเก็ตเล็กสเก็ตอะไรเงี้ยนะสมัยนั้น
อ่า ครับครับยุคนั้นฮิตสเก็ต
มีเล็กสเก็ตมีโอลิมปิกสเก็ตโคลิเซียมสเก็ตเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับครับ
ปั๊บเสร็จก็ กลับมา มันได้นอนสักสองชั่วโมงเล่นอีกแล้วก็เป็นวงจรชีวิตเนี่ย ตอนนั้นเป็นนักดนตรีอาชีพเลยนะ
เออ
เปียกจำได้
ใช่
ใช่ไหมอ้อทันไหมเออสมัยพี่เรียนใหม่
ไม่ทันผมผมผมยังไม่ทันจริงๆจริงๆเรียนเรียนหนังสืออยู่
นะ
<laughs> ยัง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 ไม่ได้ออกมาเล่น
อ๋อเหรอ อ๋อ
เออยังไม่ได้เล่นเป็นอาชีพ
ซึ่งถามว่าสนุกไหมสนุกนะ
สนุกนะ
ครับ
เออเพราะเราไม่ได้คิดอะไรเลย
ฮะ
ได้เงินเยอะนะได้เงิน โอ้โหในในแต่ละที่
เพราะเป็นเป็นมีทั้งดอลลาร์ด้วยนะสะพัดอยู่ตอนนั้นนะใช่ไหมพี่
ที่อุดรอุบลอะไรเนี่ยสำล้อนี่เป็นดอลลาร์นะ
ครับ
เออถือได้จ่ายเป็นดอลลาร์ได้เลยเออถูกต้อง
จ่ายเป็นดอลลาร์กันเออ
แบบสุดยอดเลยเอ้ยลองเออเออเออชิม
เออจริงแต่ว่าลองอาหารแต่เมื่อกี้อื้อหือสลัดนี่สุดยอดของเขาอยู่แล้วนะ
ชิม เออ โอ้โหสุดยอดไอ้ที่ผักผักเขาแบบอะไรนะเขาปลูกเองใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ใช่
โอ้โหเขาแบบ
ไฮโดรโปนิก
เหรอ
ปลอดสารพิษ
แล้วไงไม่มีสารพิษเลยเหรอ
ปลอดแมลงปลูกในมุ้ง
เฮ้ย
อืม
โอ้โห
อยู่ตรงนี้เอง
เนอะ
เขากลัว
ข้าง
ยุงกัดปลาไอ้ผักเขาเขา
อืม
กัด
กางมุ้งนั่นเลย
อืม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 
แมลง กัดแมลง
กัดกันแมลงเนี่ย
อันนี้ก็ดีอันนี้อืมอันนี้ก็อร่อย
ผักเขาสดไงพี่
ใช่ใช่อืมอืม อันนี้คือแซลมอน
แซลมอน
แซลมอน
อืม
ย่างสี
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
อะไรนะ
ย่างซีอิ๊ว
ซีอิ๊วใช่ไหม
ย่างซีอิ๊ว
อืม
แต่ซีอิ๊วเขาเป็นสูตรพิเศษของเขานะพี่เขาไม่เขาไม่ได้ไปไปเดินซื้อห้างสรรพสินค้าแล้วมาถึงมามาราดตูมเข้าไปนะไม่ใช่
เหรอ อืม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 
เขาจะ ทำเองแล้วก็ราด
อร่อยอร่อยอร่อย นะ
อืม
เพราะว่าอันนี้อะไรนะ
นี่ก็ ปลาไหล
ปลาไหล
อืมลองลอง
ข้าวหน้าปลาไหล
โอ้ยจะกินได้เหรอพี่เหมือนจะกินตัวเองเลยล่ะ
โอ้โหพี่อ้อเล่นแซวพี่บิ๊กแรงเลยนะครับ ในตอนนั้นถือว่าวง The Fox ที่มีพี่ชออ้นณบางช้างเป็นหัวหน้าวงครับถือว่าฮอตมากๆเลยนะครับดังมากๆไปที่ไหนโอ้โหถือว่าคนเยอะมากๆแต่มีเหตุการณ์ที่พี่บิ๊กจะต้องออกจากวงไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังกันซิว่าเป็นเรื่องอะไรกันครับ
ดนตรีเนี่ย
ครับ
มันมันทุกอย่างมันมันมีความสุขแต่มันเสียอยู่อย่างเดียวเสียนิดเดียวก็คือว่า สมัยนั้นเนี่ยเราไม่คิดถึงอนาคต
อืม
ใช่ไหมเราไม่เคยคิดเลยว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม อืม
และขณะเดียวกันเนี่ย เราก็โดนโดนเอ่อโดนพ่อแม่บีบมาว่า ถ้าเผื่อไม่เลิกเล่นแล้วไม่ไปเรียนหนังสือต่อ ก็ต้อง ต้องมีอะไรเกิดขึ้น
เรามีปัญหาแน่
ต้องมีปัญหาแน่เราก็เลยโอ้โห เอาไงดีว่าตัดสินใจไม่ถูกเอางี้ก่อนทดสอบไปทำพาสปอร์ตเฮ้ยก็ทำได้ไปทำวีซ่าเออก็ทำได้ก็ทำได้หมดก็เก็บเงียบไว้เก็บเงียบไว้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเมื่อถึงเวลาแล้วก็ไปบอกทางวงว่า
อืม
เฮ้ยต้องไปต้องไปเรียนหนังสือต่อ ต่างประเทศ ซึ่งวงกำลังดังมากเลยนะตอนนั้นแบบสุดยอดเลย
อืมโอ้โหเดอะฟ็อกสุดยอดออกทีวีใส่ปีกเปิบมา
เออ เออกำลังกำลังดังมากแต่ว่าในขณะเดียวกัน เราก็ยอมตัดใจซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่า
ครับ
ดีหรือไม่ดีแต่ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องไปก่อน
ครับ
นะ พอบอกทางวงทางวงก็เสียใจมากนะโดยเฉพาะทางหัวหน้าวงคือชาวอ้นเนี่ย
อืม อ่าชะอน
บอกโอ้บิ๊กอย่าไปเลยกำลังดีอย่างนี้แต่ขณะเดียวกันก็เลยบอกว่าอ่ะ คือคือเราเป็นเพื่อนกัน ตลอดชีวิต แต่เล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยก็อาจจะสิ้นสุดกันแค่ตรงนี้
อืม
โอ้โหกำลังสนุกสนานเลยครับผมเรื่องราวของพี่บีทกิติพัฒน์ครับผมได้อารมณ์ทีเดียวครับเวลาก็หมดซะแล้วคงจะต้องติดตามกันในสัปดาห์หน้าครับผมนะฮะดูซิว่าตอนที่พี่บีทไปศึกษาที่ต่างประเทศมีวีรกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง Rock Kitchen ตอนคุยสบายสบายสไตล์พี่บีทกิติพัฒน์ครับ
สองสี่เก้าเก้า ไอแซสครองเมือง แล้วเจอกัน